Test damage นะครับ P-Pen นะ อันนี้เริ่มต้น P-Pen ก่อนดั้งเดิมเลย สายที่ผมใช้ตอนแรก นะครับ สายตอนแรกเลยนะของผมนะ P-Pen นะครับ ผมไม่เพื่อนเล่น แล้วคุณถาวรแล้วไปอยู่กิลนั้นได้ยังไงล่ะ ไปอยู่กิลนั้นได้ยังไง เอาตัว เลเควียมไหม ผมตีเลเควียมอยู่นะ เลเควียมแล้วกันเนาะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนจะผิดพลาดนะ ผิดพลาดนะครับ ผมต้องเอาอาวุธเงาออกก่อนนะเอาออกแล้ว เอาโฟกัส auto focus shot ออกแล้วนะครับ อาวุธเงานะครับ เอาออกแล้วนะ แล้ว test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะ test เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ เดี๋ยวนะ ผมเอาให้ดูเลยนะครับ จะปึ๊บ โอเค พอไหม cooldown skill โอเค นะครับ แล้วก็ จับเวลา1 นาทีนะ ไป เจาะนะ อันนี้สายเจาะนะครับ สายเจาะ สายเจาะ ตีก็ประมาณนี้แล้วนะ 30,000 ก็โอเคนะ DPS อยู่ประมาณ150,000ได้นะ ที่มีคริงอกขึ้นมานี่ไม่ได้มาจากการ์ดนะครับ ไม่ได้มาจากการ์ดหรืออะไรทั้งนั้นนะ ตัวผมไม่มีอะไรบวกคริเลยนะ ที่มาจากคริคือมาจากอาวุธเงานะ ผมอัพคริไปหน่อย เพราะว่าผมเห็นว่าเอ้ยมันมี อาวุธเงา มันมี skill ครินะครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจก็เลย เฮ้ย ลองมาลองเล่นสายครินะ ย้าย ลองเจ็บดูก่อน ตอนนี้ใส่เซ็ต40 ขาวอยู่ อาวุธใส่การ์ดขาว การ์ดขาว P Attack 120 3 ใบ อ๋อ แมทเทลเลอร์เหรอครับ แบบใส่ SPD ผมใส่ถูกไหมครับ วันนี้คุณหนุ่มครับ ถ้าการ์ดเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนครับ เป็นวาดอนนะครับ แล้วเล่นสายอะไรครับ สายเจาะหรือเปล่า หรือสายคลีนะฮะ ถ้าสายเจาะผมแนะนำนะครับ ให้เปลี่ยนทาริสเป็น 50 นะ ทาริสของเป็นหน้ากากทาริส50 อ่ะ น่าจะแรงกว่านะครับ น่าจะแรงกว่านะ อันนี้นาทีหนึ่งผ่านไปประมาณ130,000 500 5,000เนาะ130,000แล้วกัน130,000นะครับ130,000นะDPS นะครับ ตัวเลควิยมนะ เลควิยม นะครับเลควิยมโอเค ธนูไฟนะ ทีนี้ผมจะต้องไปอัพ ทีนี้ถ้าเล่นสายคลีนะครับ เราต้องถอดทาริส50 ออกอยู่แล้วเนาะทาริส50 เราต้องไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ ผมต้องเปลี่ยนไอตัวประดับยิงเร็วออกข้างหนึ่งเพื่อเป็นประดับคลีนะ เพื่อเป็นประดับคลีเป็นประดับเป็นจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าจะเอา full set คลีเลยเนี่ย มันต้องเป็นอันไหน มันต้องเป็นอันนี้ครับ มันต้องเป็นทาริสอันนี้นะฮะ ทาริส คือถ้าเทียบกันจะๆเลยนะ แต่ตอนนี้เราเทียบไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่เลเวล70นะครับ ตัวนี้ นะครับทาริส70เนี่ยคือทาริส cri แบบ full set cri เลยนะครับ แต่เผอิญว่าเรายังไม่ 70 แล้วผมพูดในแง่ของ ตอนนี้ณปัจจุบันไม่มีใครเลเวล70นะครับ ไม่มีคนไหนเลเวล70 ฉะนั้นผมพูดในแง่ของปัจจุบัน ที่เราอยากจะเล่นสาย cri จริงๆนะครับเราทำยังไงก็ไปหาประดับ cri มานะครับ อะไรอย่างนี้ มาก้อมแก้มเอาก้อมแก้มเอาก็คือ Dragonfire Ring นะครับ ซึ่งราคาเซิร์ฟผมมันอยู่ประมาณ120,000 130,000 140,000 150,000ประมาณนี้นะ ก็เป็นเรียกว่า เติมจ่าย งบน้อยนะครับ แบบเล่นงบน้อยนะ เล่น cri แบบงบน้อยทำได้ไหมอ่ะลองมาดูนะครับ ทีนี้ผมก็จะต้องใช้ Dragonfire Ring แล้วนะ Dragonfire Ring แล้วก็เปลี่ยน Talisman ตัวนี้เป็น Talis 40 นะครับ เพราะว่าเราไม่เอาเจาะแล้วนะ Talis 40 คือบวก P Attack นะครับ มันจะได้ตีแรงนะครับ ตีแรงตีแรงนะ เวลาติด cri มันก็จะได้แรงขึ้นไปอีกนะครับ โอเคนะ ตามนี้อ่ะไปสืบทอดไป ทีเนี้ยผมลืมไปตัวทาริส40 ผมเนี่ย ทาริส40 ผมเนี่ย นะครับ ยังไม่ขั้นยังไม่ได้อัพขั้นนะ ต้องไปปรับแต่งก่อน เดี๋ยวไปปรับแต่งด้วยนะ ยาวทีนี้ยาวนะ ยาวนะครับ ลืมปรับแต่งนะ ไป ปึ๊บ โอเค 88,000หลายรอบแล้วนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ นะครับ สวมใส่นะครับ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วการ์ดเนี่ย ในตัวเนี้ยมันคือการ์ดวิตาต้า การ์ดวิตาต้าคือการ์ดเจาะเกาะ การ์ดเจาะเกาะนะครับการ์ดเจาะเกาะนะ จริง ๆ แล้วถ้าจะเล่นสาย cri ต้องใส่เป็น Marine Sphere 3ใบนะ Marine Sphere 3ใบ แต่ผมไม่มีไง ผมไม่มีนะครับ ก็อาจจะใส่เป็นวิตาต้าไปก่อนนะวิตาต้าไปก่อนนะสำหรับสาย cri นะครับ จริง ๆ แล้วถ้าเทียบกันจะๆคือ ผมต้องเอาวิตาต้าออก ต้องเอาวิตาต้าออกนะครับ ต่อเปลี่ยนเป็น Marine Sphere ผมไม่มีนะ เออ แล้วตรงนี้โยโย่ผมก็ต้องเปลี่ยนเป็น Marine Sphere นะครับ อันนี้เจ้ากันไป อันนี้ถือว่าเจ้ากันไปนะครับ เดี๋ยวว่ากัน โอเค อ๋อ เดี๋ยวเอาโยโย่ออก โยโย่ออกไม่ได้ ไม่มีการละ ผมไม่มีการละเอาก็เอาตามมีตามเกิดก่อนนะ ฉะนั้นสายเจาะเหมือนจะได้ เหมือน stat ผมอาจจะเป็น cri แบบมีเจาะนะ cri แบบมีเจาะอยู่นะ ยังเปลี่ยนไม่ full นะ โอเค แต่ก็ตามมีตามเกิดก่อนครับ ตอนนี้ไม่มีปัญญาแล้วครับ หมดตูดครับ หมดตูดนะ test แบบคร่าวๆแล้วกัน อ่ะ แล้วก็เอาประดับนี้ย้ายมานะครับ โอเค ปึ๊บ สวมใส่ด้านซ้าย โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวถอดการ์ดนะครับ ถอดการ์ดนะ ไปถอดการ์ดก่อนแล้วกันนะครับ test ให้ดูกันจ่าๆนะครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีคุณออฟด้วยนะครับผมช่อง Tticc channel นะ วันนี้มาทำ test ให้ดูนะสำหรับสายเติมไม่เยอะสำหรับสายงบน้อยเล่นสาย cri ได้ไหมเรามาดูกันครับ มาดูกันนะ ผมพอดีเผอิญผมได้ประดับคริมาแบบงงๆนะประมูลแบบจริงๆผมกดเล่นๆนะ แม่งก็ไม่เอาต่อซะงั้นนะกูได้เฉยครับได้เฉยก็เลยทำเลยแล้วกันครับจบๆไปนะฮะ ทาริสอันนี้เดี๋ยวผมไปอัปเกรดไป เรียบร้อยแล้วครบ ดีครับผมกำลังสับสนอยู่เลยครับผมได้เลยครับคุณวิทยาได้เลยแต่สำหรับงบมีงบนะคริอันนี้ที่ผมมาเนี่ยคือมีงบนะครับมีงบประมาณหนึ่งนะ มีงบแบบคนงบน้อยนะครับคนงบน้อยนะไปลองเลย อัพโชว์สดๆเลยนะครับ โชว์สดๆเลยนะครับ อัพโชว์สดๆเลยว่าการอัพขั้นทำยังไงนะพอดีเลย ทาริส50เหมือนต้องใส่แหวน50ด้วยใส่กระดิ่งเบากว่าเซต40อ่ะก็ลองดูครับต้องลอง test ดูนะเขาหลายๆคนก็ ไปเปลี่ยนเป็นเซต50นะครับสำหรับทาริส50นะ เพราะว่ามันเป็น P PEN กับ P damage bonus ใช่ไหม โอเคเรียบร้อยแล้วนะ โอเคขั้นที่1แล้วผมว่าผมไม่ไหวแล้วนะทำขั้นที่2ไม่น่าไหวแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วน การ์ดก็คงต้องใส่ไปก่อนนะมดดำวิตาต้าเพราะว่าผมไม่มีมารินสเฟียนะครับ ไม่มีมารินสเฟียนะก็จำ ใช้ไปก่อนแล้วเนาะเพื่อนๆไม่ว่านะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันเนี้ยเป็นโยโย่อยู่เลยจริงๆมันต้องเป็นมารินสเฟียนะครับ ช่างมันแล้วกันนะ ก็ถือว่ามีคริมีเจาะปนไปหน่อยๆนะเพราะว่า ไม่มีนะไม่ใช่จะถอดการ์ดเวนกรรม ปึ๊บ 1,000 โอ้โหเหลือ42แล้ว จี๊ดเลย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 โอเคไปถอด ใส่ เสียบการ์ด ไป โอเค ไป test ขำๆก่อนจริงๆมันต้องเปลี่ยนอีกใบหนึ่งนะแต่ผมไม่มีเพชรละจริงๆมันต้องเปลี่ยนใบนี้อีกใบหนึ่ง แอนเด้เนี่ยเป็นวาดอน แอนเด้เป็นวาดอนเปลี่ยนเลยไหมเปลี่ยนเลยก็ได้ปะ ไหนๆก็ไหนๆละไปแปลงเพชรนะครับ แอนเด้เป็นวาดอนนะครับแอนเด้เป็นวาดอน วาดอนผมมีค้างอยู่ใบหนึ่งนะยังไม่ได้ใช้นะครับ ถอดการ์ดนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ 1,000 ไม่พอนะครับเพิ่มไปหน่อย100โอเคพอละแค่นี้ก่อนนะครับ ไป แล้วก็ใส่วาดอนแทนนะครับเสียบการ์ด ไป โอเค เรียบร้อยเซ็ต full set ละ ประมาณนี้คริมันอยู่ประมาณ คริมันจะอยู่ประมาณ25.9 กับ 24.8% นะครับอ่ะได้เซ็ตคริละ เฮ้ยสวัสดีปาล์มจ้าสวัสดีปาล์มสวัสดีน้องปาล์มนะจ๊ะ สวัสดีครับเล่นสายไหนครับเนี่ยครับมา test ให้ดูครับว่าการจะย้ายจาก P PEN ไปคริ สำหรับงบน้อยไหวไหม DPS แตกต่างกันแค่ไหน หายไปมากแค่ไหนนะครับแต่ที่ผมเกริ่น stream ไปตอนเริ่มต้นนะครับ จริงๆแล้วถ้าจะเทียบกันจะๆนะครับ มันต้องเป็นตัวหน้ากากอันนี้ใช่ไหมหน้ากากเจาะเกราะนะครับ กับตัวนี้นะครับ ตัว ตึ๊บตึ๊บตัวนี้ทาริสอันนี้ 70 70 นะครับ จริงๆถ้าจะเทียบกันจะแบบ head to head นะครับ แบบ head to head มันต้องเป็นตัวทาริสอันนี้นะครับ แต่ผมพูดในแง่อย่างที่บอกคือพูดในแง่ของคนที่ยังไม่ ในปัจจุบัน เพราะว่ายังไม่มีใครเลเวล70 นะครับ ในแง่ปัจจุบันว่าเอ้ยถ้าเล่นตอนนี้อยากเล่น cri เนี่ยทำได้ไหมถ้าเทียบกับ P Pen ณปัจจุบันเซต P Pen ที่ดีที่สุดก็คือที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับสำหรับตัวผมนะ แล้วมาเทียบกันว่าเอ้ยถ้าผมย้ายจาก P Pen เป็น cri แล้วเนี่ยเออไหวแค่ไหน ได้ไหม DPS หายไปเยอะไหมหรือว่าเยอะกว่าเดิมนะครับ นะโอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแหวน cri อันนี้นะ เปลี่ยนเป็นแหวน cri อันนี้นะครับ แหวน cri Dragonfire Ring พอดี ประมูลได้มาในวันนี้นะครับ ก็ฟลุกอะนะฮะจริง ๆแล้วได้มาถูกนะครับ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่มีใครเอานะ เออ ก็อ่ะไหนๆก็ได้แล้วก็เลยทำคอนเทนต์เลยแล้วกันนะครับ สัญญากับเพื่อนๆไปเมื่อวานด้วยนะครับ เมื่อวานด้วยนะครับว่าจะลอง test ลองเปลี่ยนเป็นสาย cri นะครับ อ่ะ เรามาจดค่าหน่อยครับ จดค่าหน่อยวันนี้น้องแพรวด้วยนะครับสวัสดีครับน้องแพรวอ่ะ อันนี้สาย P Pen ครับ สาย P Pen นะ อันบนนะครับ อันนี้สาย cri ข้างล่างนะครับ สาย cri ข้างล่างนะสวัสดีน้องอาร์ตนะครับ น้องอาร์ตสวัสดีครับ P Attack ของผม P Attack 13,037นะครับ อย่าไปตกใจเลขนะ จริงๆแล้ว มันไม่ได้เยอะนะครับ มันเป็นตัวเลข fake ๆขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมาดูเหมือนจะเยอะนะอันนี้ก็เป็น SPD เท่าไหร่เอ่ย 335 นะ.14นะครับ บวกกับ SPD ผมหายไปเท่าไหร่เอ่ย เพราะว่าผมเอาประดับตัว SPD ออกนะครับ ตัว SPD ออกนะครับ เพื่อที่เพราะว่าใส่ cri เข้าไปแทนนะ ถามว่าทำไมไม่ใส่ทาริส7ทาริส cri ครับ จริงๆ มันต้องเทียบกันอย่างนั้น ยังไม่เลเวล70 นั่นเองนะ แล้วก็ทาริส cri ประดับบอส ของส้มอ่ะของทองอ่ะแพงมากๆนะครับสำหรับคนงบน้อยนะ คนงบน้อยนะอย่างที่บอกนะครับ 700.64 นะ 700.64 นะครับ P Pen ไม่ต้องไปดูละเอาค่า cri ไปเลยนะครับ cri 25.93 นะครับ บวกกับ 24.8 นะครับ เป็น 50ป่ะ ผมว่า 50 น่าจะได้พอดีนะครับ cri ผม 50%นะ ตอนเนี้ย 24.8 50.7 นะครับ 50.73 นะครับ cri 50% ไหวไหม ไหวไหมนะไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วจริงๆมันยังไม่ full นะผมต้องบอกก่อนจริงๆมันต้องดูค่าอีกค่าหนึ่งคือ P Final P Damage Bonus Final P Damage Bonus ทำไมถึงต้องดูค่านี้อ่ะเดี๋ยวผมบอกให้ ไหนๆแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอธิบายให้มันเคลียร์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนแย้งขึ้นมา ทำไมต้องดูค่า Final P Damage Bonus เพราะว่า ประดับ ไม่มีค่า cri ครับ ฉะนั้นผมจะใส่ค่า cri ไม่ได้ในประดับมันมีแต่ค่า P pen คือค่าเจาะใช่ไหมแล้วก็มีค่า Final P Damage Bonus ซึ่งถ้าจะเทียบกันระหว่างเจาะกับ cri เจาะก็ต้องใส่เจาะ cri มันไม่มีการ์ด cri ก็เลยต้องใส่เป็น Final P Damage Bonus แทนซึ่งผมไม่มีครับผมไม่มีนะผมมีมาดุกมีมาดุกโอเค นี่ก็เป็นเดนิโลนะโอเคนะประมาณนี้จริงๆแล้วมันต้องใส่มารีสเฟีย3ใบเจอกับวิตาต้า3ใบอะไรประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้นะช่างมันเอาประมาณนี้ไปก่อน ตามมีตามเกิดนะครับตามมีตามเกิดนะได้มาครับได้ประดับแหวนเมื่อกี้เต็ดก็เลยเควียมเนาะ ตัว E ว่ะตัว E ก่อนตัว M ว่ะอ่ะ นะครับเมื่อกี้135,000นะ135,000เรามา test เลยดีกว่านะครับ ไป มันจะคิแล้วแหละนะมันต้องคิแล้ว คิขึ้นมาเป็น6 7 6 6 หมื่นเห็นปะ6 7 หมื่นนะครับ แต่ถ้าไม่คิเนี่ย damage แม่ง25,000นะครับ damage เหลือ25,000นะครับ คือถ้าไม่คิเนี่ย ขี้แตกครับ แต่ถ้าคิก็คือโอเค happy แต่ถ้าไม่คิเนี่ยก็คือหายบานครับ damage นะครับโอ้โห damage DPS เหมือนจะลดลงนะเห็นไหมเหมือนจะลดลงนะเห็นไหม เอ้ยถูกปะ เฮ้ยเท่ากันว่ะเดี๋ยวนะ เหมือนจะเท่ากันครับ135,000ว่ะเมื่อกี้ใช่ไหม สายเจาะ มีความหวังนะครับ สายคิเราเริ่มมีความหวังนะครับ1 นาทียังนะอีกนิดนึง เฮ้ย140,000ว่ะนาทีหนึ่งประมาณ140,000คือมันจะสวิงนะครับมันจะสวิงระหว่าง137,000อ่ะถึง130,000อ่ะ140,000อ่ะประมาณ137,000ถึง140,000นะ สำหรับสายคลีนะครับสายคลีนะแบบงบน้อยนะแบบงบน้อย ประมาณคือผมว่าประมาณเดิมเลยนะ DPS ประมาณนะผมต้องใช้ประมาณนะเพราะคลีมันไม่นิ่งนะครับ ประมาณนะประมาณเลคเวียมตัวเดียวกันนะ โอเค นะครับ ผมคิด 68% ยังไม่ค่อยติดเลยครับ <laughs> คุณวิทยา คิดจะมาตอน 70 ใช่ครับผมก็อย่างที่บอกครับถ้าสมมุติคนอยากเล่นคลีจริงๆนะครับคนอยากเล่นคลีจริงๆก็มาเทสให้ดูนะครับว่า เฮ้ยถ้าเล่นตั้งแต่ตอนนี้มันได้ไหมมันไหวแค่ไหนเทียบกับสายเจาะให้ดูกันจะๆเลยให้ดูกันจะๆเลยนะเพราะผมเล่นตัวผมเองนะครับเล่นเจาะนะตัวผมเองเล่นเจาะนะครับตอนนี้ อย่างที่บอกคือผมทำเมื่อวานผมสัญญาลูกเพจไว้ว่าเดี๋ยวลองดูเล่นสายเป็นสายคลิดีไหมอะไรเงี้ย นะครับ ก็ test ให้ดูนะจริงๆผมว่าถ้าเป็น full set ผมว่ามีโอกาสแรงกว่านิดนึงนะสำหรับสายคลินี้นะฮะ เอาแบบคลิแบบงบน้อยนะอันนี้แบบคลิแบบงบน้อยนะต้องบอกก่อนนะครับ บวก3ธนูฟ้าโดนไปกี่คลิกครับ3ไป4เหรอหรือ2ไป3ถ้า2ไป3แตกเยอะอยู่ครับแต่3ไป4ทีเดียวติด แล้วก็4ไป5ทีเดียวติดแล้ว5ไป6ก็ทีเดียวติดครับฟุกครับบอกตรงๆว่าฟุก <laughs> แต่ผมตีคนละเวลานะไม่ได้ตีแบบโป๊ะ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 นะครับตีแล้วพักแล้วก็ทำใจแล้วก็กดอีกทีนะ ขนาดการ์ดพี่ไปทางเจาะใช่ผมขอดูสายต่ออีกทีไหมสายเจาะใช่ไหม status ตามนี้ครับตามนี้เลย ข้างบนเป็นสายเจาะนะบรรทัดข้างล่างเป็นคลินะครับบรรทัดข้างล่างเป็นคลินะ นี่นะ ตามนี้จริงๆมันต้องดูค่าหนึ่งคือ Final P Damage Bonus นะ นะครับ ตามนี้นะสายเจาะตามนี้ P Pen นะครับสายเจาะนะครับ P Attack ผม 9,773 SPD 824.75 ครับ P Pen 78.74 นะครับ สายเจาะ Admin P Damage Bonus เท่าไหร่ตั้งแต่ผมไม่ได้จดนะ ผมไม่ได้จดเลยดิ แต่ผมว่ามันก็ประมาณนี้แหละนะครับP Damage Bonus ลบไป 3% ของวาดอนใช่ปะ เพราะผมเปลี่ยนเป็นวาดอนมาจากมดขาวเป็นวาดอนนะ มันก็ลบไปแค่ 3% นะครับลบ Final P Damage Bonus ไป 3% เนาะ ก็คือ25.6 นะครับ Final P DMG Bonus โบนัส โอ้ย เท่ากับ 25.6% นะครับ 25.6% 25.6 แล้วกันอันนี้ผม อันนี้ Final P DMG Bonus เท่ากับ 28.6 28.6 นะครับนะประมาณนี้ เพราะผมใส่การ์ดวาดอนเพิ่มเข้ามานะครับขาวใช่ไหมสายขาวก็ต้องเป็นปีกนก นะครับสายนกสายขาวปีกนกอ่ะเรามาดูกันนะดู stat ไหมผมมีพอดีเลยโอ้โหผมมีครบเลยว่ะ stat ตัวปีกนกกับตัวแหวนคริสีส้ม เทียบกันหมัดต่อหมัดนะครับ เทียบถอดไม่ให้หมดก่อนนะครับเทียบหมัดต่อหมัดเลยโอ้โหวันนี้ครบคอนเทนต์นะครับ ว่าไอตัวคีส้มกับตัว อันนี้ เวลาตีบวกแล้ว step แม่งต่างกันประมาณไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับดูนะครับผมมีพอดีเลยบวก2นะเคย test แม่งผม test กับตัวเองเยอะมากนะเข้าเนื้อเจ็บนะครับหลายรอบมากๆนะครับ Knight คลีควรใส่การ์ดอะไรดีครับ Knight คลีเหรอ การ์ดส่วนไหนครับคุณเอ็มต้องระบุนิดนึงว่าเอาส่วนไหน headgear accessory หรือว่าอาวุธครับ ปีกนกกับแหวนทอง pre-order มาเหรอครับปีกนกกับแหวนทองใช่ครับ ไม่ใช่ pre-order ครับประมูลครับผม <laughs> คุณจูเนียร์ ไม่ใช่ครับประมูลครับผมสวัสดีคุณพาลวิทย์ปะภาวิทย์ ปะวะปวริศด้วยนะครับปวริศ ขออภัยครับขออภัย อ่ะ นี่นะครับประดับส้มนะครับ Dragon Fire Ring นะครับบวก1ทีบวกที1ตีบวกที1บวกคิทีละ 4% Attack 4% นะครับ บวกทีหนึ่งนะบวก1นะ ไปดูปีกนกครับ 4% เหมือนกันเลย 4% เหมือนกันเลย เอ้ยไม่ใช่ขออภัย 2% นะครับ 2% ฉะนั้นไอตัวปีกนกเนี่ยบวกไปที่4ค่า Final Cri มันจะมีแค่ 8% ถูกปะ Final Cri มันจะมีแค่ 8% ในขณะที่อันเนี้ยบวกแค่2ของส้มบวกแค่2มันก็จะมี Final Cri 8% แล้วนะครับฉะนั้น ของส้ม จะไปได้ไกลกว่านะสำหรับสายครินะสำหรับสายคริผมแนะนำ ถ้าเล่นสายคริจริงๆต้องมีงบ บานไปอีกนิดนึงบานไปอีกนิดนึงนี่คือสำหรับคนงบน้อยนะสายคริสำหรับคนงบน้อยนะครับสายคริสำหรับคนงบน้อยนะงบน้อยของผมนะประมาณ เล่นได้ผมว่าเล่นได้นะคริเมื่อกี้ของผมที่ผมโชว์ให้ดูนะครับโชว์ให้ดู ก็คือ 50% เองนะค่าคริของผม 50% ก็ตีเลเคียมได้ DPS ประมาณสายเจาะ ที่ผมเล่นอยู่เท่าๆกันเลยนะ ขอบคุณมากครับยินดีครับผมยินดีครับพันประดับคริ40ใช้ได้ยาวยัน70เลยไหมครับ ก็ จริงๆนะผมพูดผมแนะนำจริงๆถ้าเล่นสายคริยังไงก็ต้องสายฟรีอยู่ยากคือสายฟรีมันจะเก่งน้อยกว่าสายเจาะครับถ้าเล่นสายครินะ เพราะว่าตัวประดับนกปีกนกมันไม่พอครับตัวเนี้ยมันไม่พอมันไม่เพียงพอต่อการติดครินะครับ มันต้องใช้ประดับส้มนะครับประดับส้มอันนี้จริงๆมันยังไม่พอเลยนะที่ผมใช้อยู่มันจริงๆมันก็ยังถือว่าไม่พอนะแต่ก็ต้องใช้นะครับผมอยากจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับจริงๆแล้วถ้าสายฟรีเลยจริงๆแนะนำให้เล่นสายเจาะนะ แต่ถ้าจะลองเล่นดูก็ได้ครับแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลยครับยัน70ถูกต้องครับตัวประดับคริ40เพราะว่า มันไม่มีไง มันไม่มีเลยนะครับ ของคริมันไม่มีเลย เนี่ยของคริมันไม่มีเลยมันมีไอตัวเนี้ย ชิ้นเดียวตอนเลเวล40 และอีกทีไปโผล่70 เลย นะครับ ฉะนั้นเราต้องใช้ยาวๆอยู่แล้วครับ ไปถึง 70 เนี่ย อีกทีมันไปถึงตรงนี้เลย 70 นะครับ ตัวนี้ มาไอปอกคอหมาเนี่ยนะครับ Dex ฟ้า 60 ดีไหมครับ คุณศิวกร dex เท่าไหร่ต้องถามครับ ดีกับคุณต่อเมื่อว่าคุณมี dex เท่าไหร่ ย้ายสายแบบนี้ต้องทำอาวุธเงาใหม่เยอะไหมครับ ไม่เลยครับ เพราะว่าอาวุธเงาทำไมผมถึงเล่นสายคริรู้ป่ะ เพราะว่าในอาวุธเงาเนี่ย มันเอื้อต่อสายคริ พอสมควร ฉะนั้นทำให้สายคริเล่นง่ายขึ้น สายคริเล่นง่ายขึ้น ถ้าเรามาได้อาวุธเงา นะครับ ได้อาวุธเงา แต่ถามว่า มันทำให้คริเนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นแล้วมันสามารถทำให้เก่งไปจี้ตูดตัวสายเจาะได้ง่ายขึ้นสำหรับสายฟรีหรือเติมน้อยนะครับ เพราะว่ามันมีค่าบวกคริเยอะครับดูขยายนะ ขยายมีค่าคริให้เลย final คริเลยนะครับ อัพไป 10 เวลบวกคริมา pure ๆเลย 7%นะครับ แค่ 10 เวลนะ ผมยังอัพต่อไม่ได้ผมหมดแล้ว จริงๆผมอยากอัพต่อนะ มันจะทำให้บวกเปอร์เซ็นต์คริตรงๆเลยนะ คุ้มมากๆนะ แล้วก็ตัว อันนี้ก็มีครินะ แต่ผมไม่ได้อัพนะ ผมไปเนี่ยมันมีคริ damage bonus ด้วยนะ ทำให้เวลาติดคริก็ตีแรง คริแรงขึ้นอีกนะครับ มันเอื้อต่อสายคริมากๆทำแล้ว P-Pen มันไปอยู่ไหนP-Pen มันไปอยู่ไหนใช่ไหม P-Pen มันไปอยู่ใน shortbow ครับ <laughs> ซะงั้นเลยนะ shortbow เนี่ยมันจะมี P-Pen ครับ ซึ่งเราไม่ได้เล่น shortbow ส่วนใหญ่เราเล่น longbow อยู่แล้ว มันจะมีค่าเจาะครับใน shortbow นะซะงั้นเลย Longbow อ่ะมันเหมือนเอื้อต่อการเอื้อต่อสายคริกว่า ผมเลยลองคิดคอนเทนต์ดู ลองตะขิดตะขวงใจดูนะครับว่า เฮ้ยหรือว่าย้ายไปเล่นสายคริดี เพราะว่า เฮ้ยเห็น skill อาวุธเงาแล้วแบบรู้สึกมันคันมือนะครับ ก็เลยย้ายไปเล่นนะ